ก็จะมีผู้กู้อันนี้ก็จะเป็นอุปโลกขึ้นมานี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการ
ภาพถ่ายชาวบ้านทำสัญญากู้เงินจากบุคคลอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
นะครับที่เข้าไปเป็น หน้าม้าบ้างอะไรบ้าง
อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาถูกผู้เสียหายกว่า 30 คนนำมาร้องกลุ่มทนายใจดีเพื่อขอความช่วยเหลือหลังอ้างว่าถูกขบวนการหลอกลงทุนกู้เงินปิดบัญชีธนาคารโกงเงินกว่า 20 ล้านบาท ผู้เสียหายอ้างว่าขบวนการนี้มี 6 คนว่าจ้างชาวบ้านพื้นที่ตำบลเนินพิจิตรอำเภอนาหม่อมคนละ 4,000 ถึง 5,000 บาทอ้างเป็นลูกหนี้ธนาคารและต้องการเงินไปปิดบัญชีเพื่อขอกู้ใหม่ในวงเงินมากกว่าเดิม จากนั้นกลุ่มขบวนการนี้ก็จะชักชวนคนมาลงทุนเพื่อปล่อยเงินซึ่งผู้ลงทุนจะได้ส่วนแบ่งหรือดอกเบี้ยจากลูกหนี้ที่กู้ไปร้อยละ 10 การลงทุนลักษณะนี้เป็นการลงทุนระยะสั้นเพราะธนาคารจะอนุมัติวงเงินให้ลูกหนี้ที่ปิดบัญชีและขอกู้ใหม่ไม่เกิน
ตั้งแต่เดือนมกรา
7 วันมีผู้หลงเชื่อจำนวนมากและสูญเงินกว่า 20 ล้านบาท
มันผ่านไปเดือนกว่าผมก็เอะใจแล้วทำไมไม่ได้เขาก็อ้างว่า ติดสงกรานต์มั่งแล้วก็พนักงานโยกย้ายมั่ง ผมก็อ๋อโอเคแล้วก็รออีกอาทิตย์หนึ่งพออีกอาทิตย์หนึ่ง ก็ว่ายังไม่ลงตัวตอนนี้นาหม่อมปิดยอดเยอะเกินหมุนเงินไม่ทันนู่นนี่นั่นผมก็แปลกๆและเอะใจ ผมก็เลยไปลงพื้นที่ลงไปแบบ ไปหาความจริงครับว่ามันยังไง
ก็เลยว่าเป็นขบวนการ
ใช่สุดท้ายเป็นกระบวนการมิจฉาชีพแบบจ้างวานแบบคนที่เป็นแบบทั้งลูกค้าจริงทั้งลูกค้าปลอมมาให้กันหัวละ 4-5 พัน เพื่อมาหลอกปิดยอดอย่างเงี้ยครับปิดยอดทิปครับ
หาก็ดีนะครับวันนี้เหลืออยู่คนเดียวแล้ว
ทนายให้ข้อมูลว่าพฤติกรรมขบวนการนี้แบ่งหน้าที่การทำงาน
นะครับเหลืออยู่คนเดียวก็คือตัวนายท็อปมันก็จะเข้าข่ายถึงคดีของซอปานะครับ
มีหัวหน้าขบวนการหนึ่งคนรู้จักในนามนายท็อปเป็นผู้วางแผนการทั้งหมดส่วนเครือข่ายอีก
ซึ่งทุกคนรับหมด
5 คนนายท็อปจะแบ่งหน้าที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร1คนส่วนอีก 4 คนให้ทำหน้าที่จัดหาชาวบ้านอ้างเป็นลูกหนี้ธนาคารมาทำการกู้เงินจากนั้นจะถ่ายรูปส่งให้ผู้ร่วมลงทุนเพื่อยืนยันมีลูกหนี้ธนาคารต้องการเงินปิดบัญชีและกำลังทำเรื่องขอกู้ใหม่ทำให้มีผู้หลงเชื่อจึงส่งเงินผ่านกลุ่มขบวนการไปให้ชาวบ้าน
เขาเป็นคนรับจ้างนะครับเขาก็ไม่พ้นผิดนะ แต่ถามว่า
เมื่อได้เงินมากลุ่มขบวนการจะจ่ายเงินส่วนแบ่งหรือค่าจ้างให้ชาวบ้านคนละ 4,000 ถึง 5,000 บาทผู้ลงทุนบางคนถูกหลอกเสียเงินกว่า 10 ล้านบาท
กระบวนการนี้คือหมายถึงว่า ไปแอบอ้างธนาคารธกส.เพื่อสร้างตัวละครขึ้นมานะครับก็คือ คนที่ไม่ใช่ลูกหนี้ของธกส.แล้วมาแกล้งว่าเป็นลูกหนี้ธกส.นะครับเสร็จแล้วก็ไปหลอกเงินของนายทุน ว่าเนี่ยตอนนี้มีเคสนี้นะครับมีเคสนี้ ต้องการที่จะกู้เงินเพื่อไปปิดธกส.และขอกู้ใหม่เมื่อได้ทำการกู้ใหม่แล้วเสร็จปุ๊บก็จะเอาเงินที่ได้ส่วนต่างนะมาแบ่งกันเป็นผลประโยชน์ก็คือหลอกลงทุน
ถึงก็ให้4,000พนันเนี่ย
อา
ถึง
ชาวบ้านตำบลเนินพิจิตรอำเภอนาหม่อมให้ข้อมูลว่ามีขบวนการหลอกลงทุนว่าจ้างชาวบ้านอ้างเป็นลูกหนี้ธนาคารจริง เมื่อนายทุนโอนเงินให้ขบวนการก็จะได้รับส่วนแบ่งคนละ 4,000 ถึง 5,000 บาท และมีชาวบ้านถูกว่าจ้างจำนวนมาก
พอวันนั้นที่ว่าหลังจากที่ว่าออกมาเดี๋ยวใจนึงกันท็อปมันเอาเบียร์ออกมาให้เลย5,000ที่ข้างรถนะ
แต่ถึงตอนที่ว่ามันมาตามพีแบนว่าไปทำสัญญากับเมียพวกเรานี้ว่ามันเล้งไม่ว่าเอาไปปิดโตกซอเลยปะเนี่ย
ก็ใช่ถึงการเล่าวันบอกมันแล้วนะลืมเล็กว่าเราไม่ได้ติดธกส ถึงมันว่าไปได้ไม่พือเดี๋ยวเทเลอร์พิจารณาเอง
ไอ้ท็อปบอกว่าพี่ติดโตกซอตั้งตอนที่พี่ไปทำสัญญาน่ะ
อืม
ถึงมันได้เอาเบี้ยมาให้พี่ไหม
ไม่ได้เอาเบี้ยมาให้แต่ขาจ้างบอกจะจ้างแต่ว่าท็อปมันจะไปติดเองจะไปทำเรื่องให้เองหมดเลยคือจะมีท็อปมันจะหลุดจากกับเจ้าหน้าที่ธกส.
ตำรวจให้ข้อมูลว่าขณะนี้มีผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้ลงทุนปล่อยเงินกู้ลูกหนี้ธนาคารเพื่อไปปิดบัญชีเข้าแจ้งความดำเนินคดีขบวนการหลอกปล่อยเงินจำนวนมากและคาดว่าสัปดาห์นี้จะออกหมายจับขบวนการหลอกลงทุนได้ทั้งหมด ภูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน